ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว mobilegame ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Stone Age Begins ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 11 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าตัวนอร์ก้อนนะครับไดโนเสาร์ในตำนาน ตัวแรกนะครับที่ผมเปิดได้ของเกมนะครับ เราตอนนี้ก็คือเลเวลของผมก็ เลเวลตันแล้วนะครับที่ 60 นะครับ รอข้ามขีดจำกัดนะครับแต่ยังหาเจ้าไดโนเสาร์ เจ้า มูเกโรสนะครับที่จบด่าน 80 เอามาเป็นตัว สังเวยนะครับ เรามาดูกันว่าเจ้านอร์ก้อนตำนานเนี่ย มันมีท่าอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ เราไปดูกันครับที่ท่าที่ 1 ครับ ท่ากำราบนะครับใช้พลังงาน 1,100 นะครับ รวบรวมพลัง 1 รอบนะครับสร้างความเสียหาย 268 ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดในรอบถัดไปนะครับ หมายความว่าเป็นท่าที่โจมตีทุกตัวนะครับ แต่ ต้อง ชาร์จก่อน 1 รอบนะครับผลเพิ่มเติมนะครับ สร้างความเสียหายไฟช็อต 40% ของพลังโจมตี 2 รอบนะครับ ผลต่อมานะครับเมื่อเริ่มใช้ทักษะกำราบนะครับเป้าหมายที่มีธาตุหลักเป็นธาตุดิน มีโอกาส 31.8 นะครับมึนงงนะครับ หมายความว่าเริ่มแรกที่มันจะใช้ท่ากำราบนะครับมันก่อนที่มันจะชาร์จมันจะกระทืบเท้าลง ดินนะครับทำให้ศัตรูนะครับมีโอกาสงงมึนงงนะครับ 1 รอบนะครับ แล้วก็นะครับผลที่ 3 ก็คือขณะ กำลังรวบรวมพลังนะครับ ความเสียหายที่ได้รับลดลง 70% นะครับหมายความว่า ขณะที่มันชาร์จพลังเตรียมที่จะปล่อยไฟนะครับ มันจะได้รับความเสียหายลดลง 70% หมายความว่าจะถึกขึ้นนะครับ ไปดูที่ท่าที่ 2 กันครับ เกี้ยวกาดนอร์ก้อนนะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ มีโอกาส 30% พลังโจมตีของตนเองนะครับเพิ่มขึ้น 43.6% เป็นเวลา 2 รอบนะครับ หมายความว่า ถ้า มีใครมาตีเจ้านอร์ก้อนนะครับ มีโอกาส 30% นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเป็นเวลา 2 รอบนะครับ ท่าที่ 3 ครับ 60 กัดและทำลายนะครับเลเวล 60 นะครับ เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส 36.8 สร้างความเสียหาย 216.2 ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ตัวนะครับ ผลเพิ่มเติมนะครับสร้างความเสียหายไฟช็อต 30% ของพลังโจมตี 2 รอบนะครับ ไปดูที่ ท่าสุดท้ายครับ ตามข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น skill passive นะครับ ไดโนเสาร์ของพรรคพวกทั้งหมดที่เป็นธาตุหลักเป็นธาตุลมนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 29.75 นะครับ ส่วนตัวเจ้าตัวนอร์ก้อนเนี่ยครับ เป็นตัวที่สามารถใช้เอามาขี่ได้นะครับ ส่วนทีม combo ของมันที่เอามาใช้กับเจ้านอร์ก้อนนะครับ แนะนำให้เป็นธาตุลมนะครับ เพราะว่าเจ้านอร์ก้อนจะมี skill passive ก็คือ ไดโนเสาร์ที่เป็นธาตุลมทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 29.75 นะครับ มันทำให้ skill ตัวที่1นะครับ พอ ใช้ท่ากำราบชาร์จพลังนะครับ ท่าที่2เวลามันพ่นออกมารวมกับ skill passive นะครับของตัวมันเอง มันจะ เป็นการพ่นไฟที่แรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตัว stat ของผมมันมีค่ายังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนิสัยนะครับผม นี่ครับ เจ้าไดโนเสาร์ของนอร์ก้อนนะครับ ตัวตำนานเป็นไดโนเสาร์ประเภทวงกว้างนะครับ หมายความว่าโจมตีทุกตัวนะครับ ในท่าหลักของมันนะครับ ค่าพลังชีวิตของผมตอนนี้ก็คือ อยู่ที่ 6,495 นะครับ บวกกับ rune 900 นะครับ พลังโจมตี 1,464 นะครับ บวกกับ rune อีก 95 นะครับ พลังป้องกันนะครับ 738 นะครับ บวก 90 นะครับ ว่องไว 1,126 นะครับ บวก 90 นะครับ นอร์ก้อนธาตุลมนะครับ เป็นธาตุที่มีความไวค่อนข้างสูงนะครับ แต่ พลังป้องกันจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ พลังโจมตีก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะแลก มาด้วย กับการชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้า ได้ชาร์จแล้วนะครับ มีโอกาสได้พ่นไฟ นะครับ ครั้งที่2นะครับศัตรูนี่มีโอกาสตาย บางครั้งมีสิทธิ์ตายทั้งแมปนะครับ ส่วนค่าแม่นยำของผมก็จะเป็น 106.0 นะครับ บวกอีก 3% นะครับ ตีจุดอ่อน 6% นะครับ แรงตีจุดอ่อนนะครับ ตัวนี้ 68% นะครับ บวกอีก 15% หลังนะครับ ก็จะเป็นเกือบ100นะครับ ตัวนี้ ผมพยายามจะ อัพรูนนะครับ ให้มันเต็ม100นะครับ เพื่อให้เวลามันพ่น skill ท่า2นะครับ เราจะติดเป็น crit damage ที่เป็นตัวแดงๆครับ เพื่อให้ศัตรู ตายได้ง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้านอร์ก้อนกันใน ที่ map นะครับว่าท่าของมัน จะแรง และจะดียังไงนะครับไปดูที่ map กันข้างนอกกันเลยครับ ครับเราเข้ามาอยู่กันใน map แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ผมก็ จะ ใช้ ท่าเจ้านอร์ก้อนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะผมจะพักตัวนี้ เพื่อนๆทั้งหมดนะครับให้เจ้านอร์ก้อนตีนะครับ นี่ครับ ตัวเต่าของผมจะเป็นตัวแท้งนะครับ น่าเห็นไหมครับ เจ้านอร์ก้อนของผมนะครับถ้าเมื่อกี้ท่าที่3คือกัด3ครั้งนะครับ แล้วค่า ตีแรงจุดอ่อนของผมนะครับจะสูงเกือบ100นะครับมันก็จะทำให้ติด critical นะครับ ได้แรงขึ้นนะครับ พักไป คราวนี้เจ้านอร์ก้อนจะใช้ท่านะครับตัวนี้ จะเริ่มชาร์จก่อนนะครับกำลาบนะครับ กระแทกพื้น ตุ่ม นะครับตัวนี้ค่าแม่นยำของผมยังน้อยนะครับถ้าพูดถึงว่าค่าแม่นยำสูงขึ้นนะครับมีโอกาสที่ว่าจะกระทืบพื้นและทำให้ monster มึนได้นะครับตอนนี้ยังต่ำอยู่นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้คือพ่นเห็นไหมครับตายหมด map นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ไปดูกันครับ map 2เจ้านอร์ก้อนยิ่งตัวของมันเองมี skill passive ก็คือเพิ่ม ค่า พลังโจมตีนะครับให้ธาตุลมด้วยแล้วยิ่งทำให้ตัวมันเองยิ่งเป่าแรงขึ้นนะครับ เราไปดูกัน คราวนี้เจ้านอร์ก้อนจะใช้ท่ากำลาบนะครับหรือว่าจะกัดเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ท่ากำลาบอีกแล้วครับ ไม่ติดอีกแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปปรับปรุงรูนอีกทีนะครับเพื่อให้มันมีความแม่นยำ นะครับได้มากขึ้นนะครับ เพื่อจะ มีโอกาสที่ว่า กระทืบ นี่ครับเป่าอีกแล้วนะครับหมดแมปเหมือนกันนะครับ แมปบอสครับ เดี๋ยวเจ้านกก็ลุยอย่างเดียวเลยนะครับ เต่าแท้งนะครับ แบน นะครับ ตัวอื่นแท้งให้หมดนะครับ เจ้าโทสโดนแช่แข็งนะครับ คนอื่นปาที่ป้ายปุ๊บ เต่าติดต่อสถานะมึนอยู่นะครับไม่สามารถนั้นได้ งั้นก็ถือเจ้านอร์ก้อนนะครับ ใช้ skill กัด3ครั้งนะครับ หมีโดนแช่แข็ง มีโล่ฟื้นฟูด้วยครับ งั้นเดี๋ยว ขอให้พี่หมีเปิดโล่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยเจ้านอร์ก้อนนะครับ ลุย นี่ครับหมีครับ เป็นตัว damage ที่แจ่มตัวหนึ่งครับ เจ้านอร์ก้อนกระทืบครับไม่ติดมือหมีแล้ว ชาร์จครับ1พลัง1ตา หมีเก็บตัวหลังไปได้นะครับ ถ้ามันอยู่ในโล่นะครับเวลาเราไปตีมันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไปเพิ่ม เลเวล ไอตัวของ ค่าพลังโจมตีไปเพิ่มพลังให้มันนะครับ เต่าแทงนอร์ก้อนเต่าครับ 2,000 กว่า เต่าโดนกัด สร้างโล่บาเรียตัวเองอีกแล้วครับ เต่าก็ฮิวไป นะครับตอนนี้ให้นอร์ก้อนลุยอย่างเดียวเลย เต่าแบนไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกัด3ที่ ตายนะครับ ดูนอร์ก้อนนะครับจะได้เป่าอีกไหม ปึ๊บปึ๊บ กระทืบครับยังไม่ติดมึนนะครับ ใส่โล่พลังงานอีกแล้ว งั้นเอา โล่พลังงานใช่ไหม งั้นเอาตัวนี้หมดเลยครับ นอร์ก้อนเป่าเพิ่มพลังให้มันอีก นี่โบบิส หมีตบ3ดอก ล่วงครับ นะครับ สำหรับ skill เจ้านอร์ก้อนใน map ผจญภัยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้านอร์ก้อน ในเวลาที่มันอยู่ ใน แข่ง arena กันครับว่ามันจะเก่งและเจ๋งไหมนะครับไปดูกัน ครับเรากลับมาอยู่ เจ้านอร์ก้อนนะครับใน map arena นะครับ เรามาดูกันว่าเจ้านอร์ก้อนนะครับ จะ ใช้ท่านะครับแล้วจะแรงเพียงใดนะครับ อันนี้เริ่มแรกครับขอดูเชิงก่อน1ตานะครับ โอ้ ธาตุไฟนะครับตีหมีได้แรงนะครับ เจ้าโบบิสครับเป่าครับ ลุย อ้าวชนะนะครับเพราะว่าเรา ฆ่าผู้ฝึกฝั่งตรงนู้นตายนะครับเนี่ยครับหมีพอเวลามันใช้ท่านะครับเจ้าสเปด นะครับท่าสเปดมันจะกระโดดข้ามนะครับและโจมตี2ตัวนะครับชนะนะครับไปดูต่อไปครับ มาถึง arena แมตช์ที่2นะครับ ในการรีวิวเจ้านอร์ก้อนนะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับตั้งรับก่อน1ตานะครับ ลุย อ้าวฝั่งโน้นชี้เป้านะครับ โอ้ โอ้ เนี่ยครับพี่หมีนะครับพอเวลาอยู่ในโหมดป้องกันนะครับมันจะตอบโต้กลับไปได้ด้วยนะครับ อ้าวอินเทอร์เน็ต เป็นอะไรเอ่ย อย่าเพิ่ง มาเป็นอะไรตอนนี้สิ ตอนนี้กำลังคำนวณคู่ต่อสู้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมหรืออินเทอร์เน็ตฝั่งตรงข้ามนะครับ น่า ทำไมเน็ตเป็นอย่างนี้เอ่ย น่า มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย นะครับ ฝั่งเราหรือฝั่งเขาเอ่ย อ้าวเขาถอนตัวนะครับเน็ตเขาหลุดนะครับ โอเคชนะครับ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวของ เจ้านอร์ก้อนธาตุลมนะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ได้ตัวนอร์ก้อนมาหรืออาจจะอยากได้เจ้าตัวนอร์ก้อนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกด Subscribe นะครับและกดติดตามนะครับช่อง Channel ของผมนะครับสำหรับ ผู้ใดนะครับที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนะครับก็สามารถไปกดดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับ แล้วก็ช่วยกด ติดตามกด Subscribe ครับ Channel ของผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อให้ผมทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับจะกลาย เป็นคลิป arena เต็มตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมของผมที่ผมมีเนี่ยลุย arena เต็มตัวนะครับจะหัวร้อนยังไงจะผ่านไปได้อีกสัก ระดับไหนของค่าพลังนะครับเพราะเหลือเวลาอีก22ชั่วโมงนะครับ ผมมี ขวานนะครับลง arena ได้37ครั้งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการลุย arena ให้ดูนะครับยาวๆเลย ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม